ทุกคนสงสัยว่าทำไมผมโอ้ my god เจนนี่ ทุกคนสงสัยว่าทำไมผมเปิดคลิปเป็น105ก็คือคลิปที่ผมเปิดก็อยู่นี้ การห้องอมิตกับคลิปสองที่แล้วก็คือคลิปนี้ แล้วทำไมผมเปิดความคิดเห็นตลอดเลย ผมก็เปิดความคิดเห็นอยู่ แต่ว่า คลิปอันนั้นอะคือมันเปิดความคิดเห็นไม่ได้ มันปิดอยู่ใช่ไหม เปิดไม่ได้ผมก็ต้องขอโทษด้วย ใช่ไหมเนี่ย งงมาก
สวัสดีครับทุกชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองขี้ผิดละ
ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย ปิดอยู่ใช่ไหม ใช่จริงด้วย
ได้ยินเสียงอะไรนะ แต่มันก็คือ
เฮ้ย
รถไฟ รถไฟมาแล้ว เอออุ๊ย
โทรศัพท์หล่น
โทรศัพท์ผมหล่นไม่เยอะเอ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย เอออุ๊ย โทรศัพท์ผมหล่นไม่เยอะเอ๊ะ อุ๊ย
โอ๊ย
เดี๋ยวก็ไม่ เดี๋ยวก็
หน้าเป็นอย่างนี้เลยอะ ว้าย ได้เลย ได้เลย
อุ๊ย อุ๊ย ทำไมมันเหมือนคลิปที่แล้ว
ทำไมมันเหมือนคลิปที่แล้วมากเลยทุกผู้ชม ทำไมมันเหมือน ทำไม ผมเกลียดเกมนี้อะ ทุกคน ผมไม่ ว้าย หายไปไหน
โทษทีทุกผู้ชม
เฮ้ย หายไปไหนอะ
เฮ้ย ป๊อปอิทอะทุกผู้ชม นี่อะ ก็กลัว เย้ ก็กลัว เย้
ก็มีแต่มันลืม
ไป โอ้ my god oh no oh no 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 โอ้ยผมเซ็งกับหัวแล้วด้วยคลิปแล้วสั่นผมโทษที ไป โอ้ my god oh no oh no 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 โอ้ยผมเซ็งกับหัวแล้วด้วยคลิปแล้วสั่นผมโทษที
หมดแล้ว ค่ะ
โทษทีผมกดอันนั้น กดได้คลิปกระตุกอะไร ออกมาไม่ได้แต่โอ้ยเสียงเป็นปีศาจมาก เย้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 โยกยโอ้ยยังไปโอ้ยโอ้ย ผมพูดมั่วซั่วแล้วเนี่ย โอเคคลิปผม สั้นหน่อยนะโทษทีโอเค บ๊ายบายท่านผู้ชม ผมจะหายไปเป็น2 เดือนนะ นานเหมือนกันนะ ขอโทษด้วยหายกัน2 เดือนเลยนะ งั้นบ๊ายบายนะท่านผู้ชม
ทำไมแบนจัง
โทษทีเดี๋ยวผมตอนนี้ถึง2 เดือนแล้วเดี๋ยวผมค่อยเปิดคลิป บายท่านผู้ชม โอเค โอเคโอ้ย โทษทีท่านผู้ชมอ่ะ บายท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะหายไป2 เดือนจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ โอเค แล้วผมขอทำอย่างนี้อีกได้ไหมตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเคพอดีกว่า
โดนขา
อันนี้แบตผม14ต้องรีบชาร์จก่อนท่านผู้ชม ชาร์จแบตเดียว เสียงผมเบาหน่อยนะ บายนะท่านผู้ชมบาย
คนครับเห็นอะไรตรงนี้ไหม ผมก็ตดอยู่เนี่ย ผิดแหละ นี่มันตัวโทรศัพท์ เหลือแค่4คนเบ ผู้ชมไม่พูดเลย แต่ทุกคนก็มาดูเนี่ย
นี่ผมพูดเองนะเนี่ย ตดแตก ผมมีอะไรจะบอก ทำไมผมทำคลิปดีๆ ทำไมทุกคนถึงดูน้อย ผม ว่าผมก็ทำคลิปดีแล้วนะ ผมก็ทำคลิปดีแล้วนะ ทำไมทุกคนดูน้อยจังอะ
โอ้ใช่ดิทุกคน
แล้วทุกผู้ชมไม่พูดเหมือนคลิปนั้นอะ ตอนที่ผมถ่ายผมไม่รู้ว่าผมจะถ่ายคลิปแบบไง อันเนี้ยเนี่ย อันไหนนะ นี่เหรอ เนี่ยอันเนี้ยทุกผู้ชมยังพูดอยู่เลย ผมงงว่าทำไมทุกผู้ชมถึง ไม่พูดกันแล้วผมถึงไม่คุยกับ ผมก็ไม่ตอบ ผมก็เปิดความคิดเห็นแล้วนะ ผมงงมาก งงงงจริงทุกชม งงมาก งงมากอันนี้ ชมช่วยกดติดตามให้ผม เป็น 1,000 ได้ไหม ไม่รู้ว่าถึงเปล่า ถ้าผมไม่กดผมจะไม่เปิดคลิปเป็นปี
อะไรนะ
ผม เป็น 1,000 ได้ไหม ไม่รู้ว่าถึงเปล่า ถ้าผมไม่กดผมจะไม่เปิดคลิปเป็นปี อะไรเนี่ย ผมงงมากเลย อะไรเนี่ย ผมจะเลื่อน เฮ้ย ไม่เอา ผมจะเลื่อนไม่ได้เอาออก เนี่ย นี่แน่ ซันตาคลอสไอ้บ้าเอ้ย นี่มันผ่านคริสต์มาสไปแล้ว
เหนื่อยกันหน่อยนะพวกนาย ว่าแต่ว่าเจ้าพวกนี้มันตัวอะไรกันแน่
ผมว่าทุกผู้ชมดูน้อยมากเลย เนี่ยดูทุกผู้ชม ดูทำคลิปเป็น3 ชั่วโมงกับ 1 ชั่วโมง คลิปว่ามันก็มี มันก็โอ้แม่ก็ ทุกคนยังพูดกันอยู่เลยทำไมทุกคนดูน้อยเนี่ยโอ้ย ผมว่า งงมากทุกคน งงมาก โอ้โห งงจริงๆ งงมาก อันเนี้ยเหมือนยังดูเยอะอยู่ ไปทีละวันโคตรน้อยเลยกัน เนี่ยโอ้ยมึนเมื่อกี้ผมหมุนเมื่อกี้ แค่ผมชอบแค่สอง โอ้ยผมทำไมทุกคนถึงไม่กด Like เยอะเลยเนี่ย
ทุกคนกดไลค์โคตรน้อยมากไม่มีการกดไลค์
กดไลค์ subscribe แล้วก็ innocent เอ้ยผิดละ
อันนี้เลย ผมจะกดเองใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ผมจะกดเอง
ทำไมผมทำคลิปดีๆเนี่ยทุกคนต้องดูเหมือน200อย่างนี้แต่ ผมปิดอันนี้อยู่ปะเนี่ย
เล่าให้คนอื่นฟัง
จริงด้วยผมไม่ได้ปิด ว่าทำไมทุกคนอันเนี้ยเอาผมลืมว่าผมอันนี้อยู่
ไปไปไหนเนาะหลงทาง
เห็นไหม
ไม่อยาก
ดูโคตร3 ทุ่ม
เปิดคลิปนะมึงเนี่ยทุกคนโคตรดูน้อยเลย น้องๆผมอะไรน่ะ คลิปนี้ไม่มีโอ้ไม่ก็ผมไม่ได้
ดูว่าเป็น5 บาท
Then come back. I have question. Please, it important? Bad. OMG, should I accept your request and delete Roblox? Yes.
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่
โย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
14 นาทีเลยเหรอ What the heck เมื่อกี้ผมเห็นอะไร จิมมี่เลย ไอ้จิมมี่เลย เอา
Let's see what.
วัดตรงที่ดูดิ งูที่งูมากอันนี้คืออะไร
เป็นหน้ายิ้มกับ
โอ้นี่น้องอย่างนี้
เช็คตลอดดูตลอดแบบที่ไหนเขาตอบคำถามเราทันทีอะถ้ามันแก้ไขทัน
โอ้แม่
พี่คะช่วยด้วย
ผมไม่อยาก
ตดเลย
คลิป คนอื่นทำไมทุกคนถึงดูเยอะเป็นร้อยคนเลยเนี่ย คนโคตรดูน้อยเลยอะ พี่กุศาผมทำคลิปดีมากเลยนะ โคตรดีเลย เปิด ผมว่ามีเสียงใครเปิดกล้องอยู่ผมก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ โอ้ขี้เหรอ ผม
วัด
อีฟอนตี้
พูดที่ไปกินกินเลย
ดูฟอนตี้อยู่อะไรอ่ะอันนี้อ๋อเปิดคลิปใหม่ นั่นน่ะขี้แตกด้วยนะเห็นผมว่ามันขี้แตกจริงๆหายลูกด้วย นี่คือ ถ้าจะเป็น ตัวเล็ก ก็หายลูกด้วย อาชุ เพลงจบปุ๊บแบบ
นี่ไง นี่ไง โอ้โห รวยเละแล้ว
ได้นะ ผมลืม ผมไม่ได้ที่เป็นกลายเป็น 1 ปี
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเกม The Rake นะทุกคน ทุกคนไปเล่นได้เลยนะ พิมพ์ว่า The Rake ก็ได้ The Rake อะ RAKE แต่ทุกคนต้องดูเยอะก่อนถึงจะเล่นได้ เคาะประตู โอเค ยังไม่จบ โอ้โห ดูโคตรน้อยทุกคน ไม่ดูกันเลยเนี่ย แต่ก็ยูทูบก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอเค บาย ทุกคนต้องดูเยอะๆด้วย ผมจะไม่เปิดคลิปเป็นปีจริงนะ บ๊ายบาย